สวัสดีครับ เที่ยวแบบโก้ Channel นะครับ Channel เที่ยวแบบบ้านๆ นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ครัวเที่ยวแบบโก้นะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนู แกงอ่อมเนื้อควายนะครับ ครับ เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นรวงข้าวนะครับ นี่นะฮะ เป็นวิวทุ่งนานะครับ สีเขียวสวยมากเลยนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวเย็นแล้วนะครับ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเลยครับ นี่ก็เป็นสระน้ำครับ นี่ โอเคครับ ครับ โอ้ เจอสปอยอีกแล้วครับ นี่ สปอยนะฮะ สปอยนะครับ สงสัยจะหิวข้าวแล้วนะครับเนี่ย นะฮะ สปอยนะครับ นี่เป็นไก่แจ้นะครับ ไก่พื้นเมืองนะครับ ขันดีมากเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่เราใช้กันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเนื้อควายนะครับ นี่นะครับ สดๆ เลยนะครับ แดงๆ นะครับ ฉ่ำๆ เลยนะครับ แล้วนั่นก็มีผ้าขี้ริ้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเลือดนะครับ เป็นเลือดขี้เพี้ยนะครับ นะฮะ แล้วก็มีใบโกสนนะครับ ใบมะกรูด ผักไผ่นะครับ พริกหนุ่มนะครับ ตะไคร้ ข่า นะฮะ เม็ดผักชีนะฮะ แล้วก็พริกแกงสดนะครับ เดี๋ยวเราจะโขลกเพิ่มนะครับ นี่นะครับ ส่วนที่เราจะโขลกเพิ่มนะครับ ก็จะมีกระเทียม พริกแห้ง เม็ดผักชีนะครับ ใส่ตะไคร้เข้าไปครับ นี่ครับ ส่วนที่เราจะโขลกเพิ่มนะครับ นี่ เอาให้เข้มข้นเข้มข้นไปเลยนะครับ โขลกครับ นี่ เดี๋ยวเราขออนุญาตโขลกก่อนนะครับ ไม่ถนัดนะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้ โขลกพริกแกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว เราเอามาผสมกันเลยนะครับ เนี่ยครับ สูตรขัดใจแม่จริงๆเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ เราก็หั่นเนื้อ เป็นชิ้น เป็นคำแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเรา มาตั้งกระทะกันเลยนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับ โอเคนะครับ รอดูกันครับ เนี่ยน้ำมันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ก็ส่วนผักนะครับ เราไม่มี ผักชีใบเลื่อย ผักชีต้นหอมนะครับ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับนี่นะ สูตรขัดใจแม่เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราตั้งกระทะแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ น้ำมันร้อนแล้วนะครับ เราก็ เอาพริกแกงที่เราโขลก ใส่ลงไปเลยครับ ปึ๊บ ชึบ โอ้โห นี่ครับ เอาให้หอมเลยนะครับ นี่ โอ้โห เอาละครับ ใส่เนื้อลงไปนะครับ นี่ฮะ <coughs> โอ้ย แรงฉุน นะฮะ สูตรขัดใจแม่นะครับ แกงอ่อม เนื้อควายนะครับ สูตรขัดใจแม่นะครับนี่นะ ภาค 10นะครับ <coughs> โอ้โห เดี๋ยวเราจะอ่อมไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ให้เนื้อมันเปื่อยนะครับ เดี๋ยวเรารอใส่น้ำนะครับ โอ้โห นะครับ ใส่น้ำครับ นี่ครับอ่อมครับ ใส่ตะไคร้ลงไปนะครับ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ อ่อมครับ อ่อมประมาณ1ชั่วโมงครับหรือว่าจะ45นาทีก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ โอเคนะครับ ครับเดี๋ยวเรามา ดูกันเลยนะครับตุ๋น อ่อมไปประมาณ45นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เติม เครื่องปรุงนะครับ เนี่ย ใส่น้ำตาลนะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลานิดหน่อยนะครับ ใส่รสดีนะครับ ผงปรุงรสเนี่ยนะฮะ ชุบชุบชุบ แล้วก็เลือดนะครับนี่ครับเราต้องใส่ด้วยนะครับ ถึงจะเป็นอ่อมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต แกะเลือดก่อนนะครับ ชุบ นี่ครับใส่เลือดลงไปครับ นี่ครับ นี่นะครับ ข้นแล้วนะครับข้นแล้ว โอ้โห นี่ครับขาดไม่ได้ครับ เพี้ยครับนี่ฮะ จะออกขมๆนิดหน่อยนะครับ ปึ๊บ แล้วแต่ชอบนะครับใส่มากก็ขมมากนะครับ ใส่น้อยก็ขมน้อยนะครับนี่ โอ้โห นี่นะครับ เดือด บุดบัดบุดบัดเลยนะครับ มาชิมครับ โอเคครับ น่าจะเติมดีอีกหน่อยนะครับ แล้วขมอีกนิดนึง น่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวหาดีก่อนนะครับ โอเคนะครับนี่ ดีวัวนะครับดี นี่ฮะใส่ได้นะครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ ควันขโมงโฉงเฉงแล้วนะครับเอาครับชิม โอเคครับ ผมพอดีพอดีนะครับ เดี๋ยวรอชิมครับ โอ้โหควันขโมงโฉงเฉงเลยครับตอนนี้ โอ้โห นะฮะ ตอนนี้ก็ อ่อมไปประมาณ45 นาทีแล้วนะครับก็ ทยอยใส่ผักลงไปเลยครับนี่ ผักไผ่ใบโกสนนะครับ พริกหนุ่ม ใบมะกรูดนะครับเราใส่ลงไปเลยครับนี่ จัดสมุนไพรเต็มที่เลยครับ เดี๋ยวรอ อีกประมาณ 5 นาทีนะครับ ก็ ชิมได้เลยนะครับนี่ ถ้าจะให้เปื่อยจริงๆนู่นนะครับเป็น2 ชั่วโมง โอ้โห เนี่ย เรียบร้อยนะครับ เมนูแกงอ่อม จิ้นควายนะครับ สูตรขัดใจแม่นะครับ โอ้โห หน้าตาน่ากินมากนะครับ ร้อนๆเลยนะครับ นี่นะฮะ เนื้อก็ น่าจะเปื่อยอยู่นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับ เอาเนื้อเลยนะครับ นี่ปั๊บ อร่อยพอดีเลยครับ เดี๋ยวเหนียวไป นี่เหนียวไปนิดนึง ไอ้ผ้าขี้ริ้วนะครับ เหนียวไปนิดนึง แต่เนื้อ นุ่มใจได้ครับ ลองอีกคำหนึ่งนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ